ตำรวจรวบไข่ดำ หลิ่งชัน พ่อค้ายาคารถ
เอามาส่งใครอะน้อง
ขณะกำลังนั่งนับเงินในรถอย่างสบายใจ ขยายผลพบสั่งซื้อยาเสพติดจากนักโทษในเรือนจำ
บ้านอยู่ไหนน้องนี่
ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ พันตำรวจเอกโชคดีศรีเมือง ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรท่าศาลา พันตำรวจโทนรากรเอียดช่วย รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามพร้อมเจ้าหน้าที่สายตรวจสถานีตำรวจภูธรท่าศาลาคุมตัวนายยศกรช่วยชูอายุ
เดี๋ยวกูไปมาแล้วเก็บ กูไปมาสองคน
ยี่สิบหก ปี หรือที่รู้จักในชื่อไข่ดำ หลิ่งชัน ชาวอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากก่อนหน้าที่จะถูกคุมตัว นายยศกรกำลังเปิดไฟในรถนั่งนับเงินสดอยู่บนเบาะที่นั่งคนขับ
เอามาส่งใครอะน้อง
ขณะที่จอดหน้าร้านสะดวกซื้อในท้องที่สถานีตำรวจภูธรท่าศาลา
บ้านอยู่ไหนน้องนี่
เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ถึงกับออกอาการตกใจและรีบปิดไฟในรถ ขณะที่เจ้าหน้าที่เห็นอาการพิรุธจึงเชิญลงจากรถค้นพบอาวุธปืน เก้า มอ มอ หนึ่งกระบอก บรรจุกระสุนเต็มแมกกาซีน พร้อมใช้งาน สิบสาม นัด เครื่องกระสุนอีก สี่สิบ นัด ยาบ้าอีก สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เม็ด ไอซ์อีกจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่จึงสวมกุญแจมือและแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้น ตามฐานความผิด พรบยาเสพติดในข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง เพื่อจำหน่าย และความผิดตามพรบอาวุธปืน ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายยศกรไปทำการสอบสวนขยายผล จนรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ว่าได้เช่าโรงแรมแห่งหนึ่งเป็นรายเดือน ในตัวเมืองท่าศาลาสำหรับเก็บยาเสพติดก่อนที่จะแบ่งส่งขายให้กับลูกค้า เจ้าหน้าที่จึงเข้าทำการตรวจค้นในโรงแรมดังกล่าว พบยาเสพติดชนิดยาบ้าและยาไอซ์ รวมทั้งเครื่องกระสุนปืนอีกหลายรายการ รวมทั้งอุปกรณ์การแบ่งจำหน่าย นายยศกรยอมรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ว่ายาบ้าที่ได้มานั้น ได้จากการสั่งซื้อผ่านทางระบบไลน์ ได้มีผู้ที่รับการสั่งซื้อเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำแห่งหนึ่ง ในชื่อว่าคนไร้เงา โดยสั่งมาตลอดเป็นระยะเวลาหนึ่งปี คราวละหนึ่งมัด ได้มีคนส่งยา นัดให้ไปรับตามจุดวางทิ้งต่างๆที่ไม่ซ้ำกัน ส่วนเงินได้โอนเข้าบัญชีชื่อหญิงสาวรายหนึ่ง เมื่อโอนแล้วจะมีคนมาส่งยาตามจุดโดยไม่รู้ล่วงหน้า เมื่อทิ้งยาแล้วก็จะแจ้งให้ไปเก็บ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่คุมตัวพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรท่าศาลา ดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปแล้ว
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด